มีคนถาม ย้อนกันนิดหนึ่งเคยถามอาตมาว่าท่านตกลงท่านอยู่พรรคไหน อาตมาบอกอาตมาอยู่พรรคเดียวก็คือภักดีต่อสามสถาบัน ภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะว่าถ้าไม่มีสามสถาบันนี้เนี่ยอยู่กันไม่ได้ มีโอกาสไปอยู่เมืองนอก เห็นคนที่เขาไปอยู่เมืองนอกแม้แต่คนไทยที่ไปอยู่ที่อเมริกา ที่แคลิฟอร์เนียคนไทยประมาณสัก 300,000 กว่าได้นะ ชิคาโกก็ประมาณ 2-3 หมื่นคนที่ไปอยู่ แต่ถามแทบทุกคนอยากกลับเมืองไทย อันนี้ถามเมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วนะตอนหลังคงจะเปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> ตอนนั้นอยากจะกลับเมืองไทยเพราะไปอยู่ที่นั่นมันเป็นคนอีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่คน เจ้าของประเทศ คนไทยอยู่ต่างประเทศเหมือนกับพวกชาวเขาที่อยู่ในเมืองไทยอะ ความรู้สึกของเขาจะเป็นแบบนั้นมันไม่อบอุ่น อยู่ทางนู้นจะไปร้องเพลงชาติเราให้ใครฟังมันก็ไม่เหมือนกับอยู่ที่เมืองไทยเองฝรั่งเข้ามาเมืองไทยแล้วเขาประทับใจหลายๆเรื่อง ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยในช่วงที่ผ่านมา คิดว่าพวกเราก็คงไม่อยากจะฟังกันเท่าไหร่และสำหรับเรื่องเหล่านั้น เพราะว่าหลายคนถึงกับปิดทีวีเลยอาตมาโชคดีพอดีไม่มีทีวีก็เลยไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปฟังไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ไม่ได้ดูข่าวอะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสได้ดูใจตัวเองนานๆผ่านมาทีหนึ่งพอเห็นใครพูดอะไรปั๊บก็ดูจิตตัวเอง ตรงนี้ ช่วงที่ผ่านมาคนมีความทุกข์กันมาก ทราบไหมสาเหตุที่เขาเป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไร สรุปเลยนะคนที่เป็นทุกข์ทุกวันนี้ทุกข์เพราะคิดผิดคนทุกข์เพราะคิดผิดคนทุกข์เพราะคิดผิด เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทุกข์ให้บอกตัวเองทันทีว่า คิดผิดแล้วทุกครั้งที่ทุกข์บอกตัวเองว่าคิดผิดแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า โจรกับโจรเจอกัน คนมีเวรกับคนมีเวรเจอกันทำร้ายกันก็ยังไม่เท่ากับจิตที่ตั้งไว้ผิด จิตที่ตั้งไว้ผิดมันจะทำร้ายเราตลอดเวลาแม้ไปนอนมันก็ทำร้ายเราบนที่นอนจนกระทั่งฝันมันก็ยังเข้าไปทำร้ายเราในความฝันอีก